ส้มตำกุ้งสด ส้มตำกุ้งสดเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้อง แล้วก็ไก่ย่าง ผักสด ต้นหอมแล้วก็ผักสลัดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกับ New BN Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ New BN สิพามากินตำบักหุ่งกุ้งสดแล้วก็ ไก่ย่างเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักสลัด อันกินกุ้งลวกมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินกุ้งสดก็เลยเอากุ้งสดมาลองกินลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเลยค่ะมากินนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ๋อก่อนจะไปกินก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม New BN Channel ก็ ขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวอันฝากคอมเมนต์ไว้เด้ออัน New BN ก็ไปเยี่ยมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะมามาค่ะมากินนำกันกับนิวเบียนเลยเนาะค่ะเนาะ กินตำหุ่งกุ้งสดไก่ย่าง จักสิกินหยังพี่น้องค่ะมามา เพื่อนใหม่ก็รอในเด้อค่ะเด้อเพื่อนเก่าก็ นิวเบียนก็ไปหาสุผู้สุคนบ่แม่นไปหาสุผู้สุคนเนาะค่ะไปตามจดหมายหน่อยเนาะค่ะเนาะ มามา แบบ กล้อง ตำหุ่งปิ้งกุ้งสดเผ็ดๆพริกซี่หน่วยกับเผ็ดโอ้ย กับไก่ย่างหม้อ air fryer อากาศแดด เสียตัวนี้กินสองเทียแล้ว กิน snack แล้วกัน เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดสเต็กให้สามี มันฝรั่ง เจ้าของจะตำหุ่งกุ้งสด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องค่ะ มาเด้อหมู่เจ้าได้หยังกิน จักสิกินหยัง คือตำบักหุ่งนี่แหละ จักสิกินหยังพี่น้องคะ มื้อนี้แล่นออกกำลังกายไปพร้อม เบิ่งวิดีโอหมู่ไปพร้อม ตอบหลังบ้านไปพร้อม เกือบแม่นชั่วโมงหนึ่ง ลืมคาว ลืมคาวว่าเจ้าของออกกำลังกายโดนปานใดดอก <laughs> คาตอบหลังบ้าน คาแต่เบิ่ง เปิดวิดีโอ เปิดถิ่มไว้ แล้วก็แล่นออกกำลังกาย แล้วก็มาตอบคอมเมนต์ แล้วก็ไปใหม่ โอ้ย แมงวันพี่น้อง เผ็ด พริกชี้หน่วยหนึ่งก็เผ็ด พริกแห้ง พริกแห้งมาจากประเทศไทย เสียงนก เสียงกา ช่วงนี้ขยันเฮ็ดวิดีโอกิน จักหน่อยก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องค่ะ เดือนกว่า 2 เดือนเนาะ ฤดูใบไม้เปลี่ยน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ นิวบินก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน รักษาสุขภาพ ให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ Thank you. Bye bye.